ป๊าป๊าแม่ไฟ ใช่ป่ะ
วันนี้ทุกคนเราจะมารีวิววัดอะไร
วัดมะเกลือ
วัดมะเกลือ
ป๊าป๊า เด้อ ถอดรองเท้ากัน นี่คือหลวงปู่นมง
เธอลูกตั้งใจเหยียบขี้หมาสองรอบแล้วเนี่ย
วันหลังไม่ต้องรอเงียบเออ จุดจบไม่โอไม่โอ ไม่ใช่ จบการรีวิวอ่ะพูดกันวันนี้
วันนี้
จบการรีวิว
จบการรีวิว
ก่อนนะครับ
นะครับ
แล้วเจอกันใหม่
แล้วเจอกันใหม่
บ๊ายบายยิ้มหวานด้วย